หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
เจอแอนนาดีแล้ววันนี้เมื่อกี้มีคนเข้ามาคอมเมนต์
ว่า
วันวาเลนไทน์ที่ใกล้จะถึงเนี่ย
ครับ
เขาอยากมีความรักกับแฟนเขา ก็มีคำมาสี่คำให้พี่แอนนาช่วย เอาคำสี่คำนั้นมารวมกันเป็นคำกับความรักได้ไหม
ไอ้มันคำไปไหนเรามาดู
เดี๋ยวเอามาให้ไปดูนะคำนี้อันนี้
อ่า
เขาเรียกไม่ถูกเขาจะเอาไปบอกแฟนเขา
อ๋อได้มันไม่ได้ยากอะไร
เออเนี่ยมา
โอ้ยยิ่งมีโจทย์อย่าง
เขาจะเซอร์ไพรส์ในวันวาเลนไทน์ไง
อ๋อ
ไอความรักไม่ได้รักก็เฉพาะผัวเมียนะคนเราเนี่ย
รักกันได้
มันรักได้หมด
ไม่จำเป็น
รักพ่อก็ได้รักแม่รักอะไรได้หมดเลย
เห็นด้วยให้กล้องเห็นด้วย
ทุกวันวาเลนไทน์เมื่อก่อน
กล้องไหนกล้องไหน
เดี๋ยวทุกวันวาเลนไทน์ผมจะกลับไปหาแม่ทุกวัน ผมจะรักแม่มากรักมากกว่ารักเมีย
ทำไมอ่ะ
ก็ว่าเรามีความรักไงฮะ
อ๋อ
วาเลนไทน์ที่แล้วกลับไปหาแม่
เป็นไง
เอาตังค์ให้แก20,000
เฮ้ย
น้ำตาแม่ไหลพรากเลย
เอาทำไมนะ
มากระซิบข้างหูผมเลย
ว่า
มึงเอาไป50,000นะ
ผมเอาไปเกิน
ทำไมคืนมาแค่สอง
บอกว่าปีหน้าอีก3นะแม่นะ
อ๋อ
ผมปีที่แล้วไปเยี่ยมแม่
เป็นไงฮะ
ที่บ้านพักคนชราแม่วิ่งเข้ามาส่งรอ
อ๋อ
คิดถึงลูก
กูถอยรถไปทับตีน
น่ารัก
เกะกะเดินเว้ยเพ่
คำนี้นะคำนี้สี่คำนี้ฮะ
อะไร
กล้องซูมเข้ามา
เห็นไหมฮะ เอากล้องนี้กล้องนี้
นี่
คำง่ายๆ
นู่นกล้องกลางเลยเห็นไหมนี่
อะไรอ่ะ
จะไปเซอร์ไพรส์เมียแต่ยังเรียงคำไม่ถูก
อ๋อ
สี่คำมีคำว่าเขากูกันรักมันจะเขียนยังไงดีพี่
เขากูกังรัก เขารักกังกู
เขารักกันกู
ให้สลับสวยนะ
ความหมายมันไม่ใช่
ไม่สลวยไม่สลวยพี่
กูรักกังเขาก็ไม่ไรอ่ะ
ไม่ได้
มันไม่ซึ้งอะมาเอาแบบซึ้งๆหน่อยซึ้งๆนิดนึง
ซึ้งซึ้งซึ้งรักกังเขากูมันไม่ไล่ว่ะ
ง่ายๆง่ายๆผมว่าง่ายๆเลยพี่ไม่ยากนี่
เออ
เขารักกัน
เอาแล้วกูล่ะ
พี่ไปเสือกอะไรเขาอะเขารักกันพี่ไม่ต้องไปเสือกเลยพี่ในความรักของคนสองคนเขารักกันให้เขาไปคุยกัน
ผมบอกนะว่าพี่อายุเยอะแล้วเนี่ยควรจะอยู่นิ่งๆไม่ต้องไปพูดอะไรเยอะหรอกพี่ไปเสือกเรื่องของเขาไม่ดีพี่แอนผมจะเตือนพี่หลายครั้งแล้ว
ผมไม่น่าหลงนับถือพี่เลยนะ
อุตส่าห์ปรึกษาพี่
บอกตรง
นี่ไงเนี่ย
บอกแล้วว่าไม่ใช่คณะเรา
เขารักกัน
เออเขารักกังเอาแล้วกูอะ
พี่ก็เสือกเขาอยู่ดีอะนะ
พี่ต้องเลิกอายุเยอะแล้วต้องเลิกเสือกเรื่องชาวบ้านพี่
ดู
ขอโทษ
นุ้ยยังเข้าใจเนี่ยนุ้ยเนี่ยสี่คำรวมกัน
วันๆไม่
อ่ะ
รวมเป็นเนี่ยเขารักกัน
อ้าวแล้วกู
เดี๋ยวนุ้ยเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว
อ่ะ
ไปในงานเป็นเพื่อนแต่งสูท
นุ้ยเป็นเพื่อน
กูตัดสูตรรอแล้ว
เป็นพิธีกรเลย
ขอบใจมาก
นี่พี่หลุยเข้าใจไหมนี่
ยังไง
เขารักกัน กลัวอ่ะเดี๋ยวพี่เป็นคนเอาอาหารไปเสิร์ฟ
เป็นคนเสิร์ฟ
ซีฟู้ดอุดมซีฟู้ดเอาไปช่วยบุฟเฟ่เลย
มีความหมาย
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ได้เอาไปเลย
อ่ะเนี่ย
แล้วกูล่ะ
นี่
ยัง
ให้เขาถามมาสิ
เดี๋ยวมันก็ต้องถาม
ให้ถามก่อน
ได้
นี่เขารักกัน
แล้วกูล่ะ
พี่เป็นเท่าแก่ ไปสู่ขอเขาเลย
ได้
ง่ายมากทำง่ายๆแค่นั้นรวมง่ายๆเลย
ไม่ยากนี่ว่ะ
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
เข้าใจ
นี่ไงนี่ไงเขารักกัน
แล้วกูล่ะ
ไอ้เหี้ยพี่นี่ยังไงเนี่ย
โอ้ด่าพี่แอนไอ้เหี้ย
ไอ้เนี่ยทำยังไงไอ้เนี่ยยุ่งเรื่องของเขาทำไมนะเขารักกันปล่อยเขาพี่ไม่เกี่ยว ไม่เข้าใจอันนี้นี่พี่ถือว่า
เสือกกัน
ถามนู่นมา ง่ายๆเนี่ย
น้าแอนไม่เคยรักใครหรอกนอกจากหมอนวด
เขารักกัน เขารักกัน
แล้วมึงอ่ะ
เอามันเขียนมึงด้วยเหรอวะ มึงไม่มีนี่วะ มีแต่กูอ่ะ
มึงเสือกเขาแล้วเสือกกันแล้วเหรอเนี่ย แล้วกูหลักกูจะไม่ต้องยุ่งกับเขา
โตแล้วทำไมพูด พี่เอ้ยนี่ถ้าไม่ติดหมวกนะ อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้ตายนี่ทั้งด่าทั้งตบเลย
เฮ้ย กูงงอ่ะ
โซเชียลก็นำไอ้ตายเลยไอ้ตายตบ
ทำไมมึงเวลากูพูดแล้วกูล่ะทำไมมึงไม่เอากูไปเป็นเท่าแก่อะไรแบบพวกมึงอ่ะ
เขามีแล้วไง
พวกกันรู้จักกันเป็นเท่าแก่เป็นอะไรได้พี่เป็นใครก็ไม่รู้เนี่ยไปเสือกอะไรกับเขา
กูบอกเฮียสมเด็จตั้งนานแล้ว
ไปยุ่งอะไรกับเขายุ่งอะไรกับเขาเนี่ยยุ่งอะไรกับเขา
ไม่เข้ากัน
ยุ่งอะไรกับเขายุ่งอะไรกับเขา
ไอ้นี่ลามปาม
นี่
เขารักกัน แล้วกูมังหายอ่ะกูล่ะ
ไปเสือกเขาทำไม
เสือกอีกแล้วเสือกอีกแล้วเสือกอีกแล้ว
ไอ้นี่ก็ลงไม้ลง
พอได้แล้วมั้งเย็กแม่ เฮียอะไรไม่รู้สักไม้กูเรียง
เนี่ย
อย่ามาทิ้งตรงนี้ดิ
กู
เผื่อมีโอกาสไปเล่นที่ไหนอีก
นุ้ยบอกว่าเนี่ยโซเชียลกระหน่ำไม่ตายมาเลยไปตบผมพี่แอนนาเล่าให้ฟังแล้วจะขำ
เรื่องอะไรกัน
อยู่กันน่าจะตัวลงด้วยกันตลกก็เล่นไปเล่นมาปุ๊บนี่ยืนเฉยไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาเหรอ
ผมก็เดินเข้าไปตบเพี้ย คนขำเลยลงจากเวทีมา
เป็นไง
ตายตบนี้ตายตบพี่นะตบแรงๆเลย
เขาพูดเอง
จะได้ฮาเขาพูดเอง
พี่พูดเองป่ะ
โอเอง
ผมถึงต้องตบนี่ผมอันนี้ผมไม่ตบเขาโกรธผมนะ
จะตบจะตีแอนไม่ว่าขอให้แอนฮาสุดๆอย่างนี้ป่ะ
ตบเราฮาถือว่าได้ผงไงถ้าตบแล้วไอ้เหี้ยเจ็บแล้วไม่ฮาแม่งสองกระทอกเลยนะ
เจ็บใจด้วย
บางวันกลับไปบ้านมือผมบวมเลยนะบวมถึงเลย
ไอ้สัสกำลังเพลิดเพลินกับคอมเมนต์อยู่
มีความ
ทำไมเขาชื่นชมมึงมาเยอะเหรอ
เขาบอกว่าเล่นกันดีๆไม่ต้องตบตีได้ไหม
อ๋อไม่ตลกมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับคือเราตบกันเป็นเรามีอุปกรณ์จริงๆแล้วใช้มือได้แต่ว่าจริงๆอุปกรณ์อื่นๆเราก็มี
ตบเนี่ยมันเสียงดังจริงแต่ว่าต้องมีเทคนิคการ
ใช่ฮะบางทีบอกก็ไปตบ
ตบไม่ค่อยดังแต่โคกเจ็บเลย
ใช่มันต้องมีการฝึกมา
ตบเฉียบๆไม่ใช่
แบ
ครับผม
แล้วเราเตรียมมาแต่เรายังไม่ได้ใช้เลยยังไม่ได้ไม่ต้องไปดูมานี่มึงอะมานี่
มาดูมานี่มาดูมานี่มันมีหลายแบบ
เดี๋ยวผมไปเล่นก่อนครับเดี๋ยวมาใหม่
โอ้โหมึงที่นี่เขาก็ดู
คอมเมนต์ตัวเอง
ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ